านิชาเป็นทางลาดยางเป็นถนนลาดยางนะคะ ลงมากับเป็นอ่างเก็บน้ำตรงขามกับวัดวารีศิลารามนะคะนี่นะคะ มีแผ่นหญ้ามีคุ้งน้ำแล้วก็มี วัดนะคะนี่นะคะบริเวณริมน้ำนะคะ ตรงนี้ชาวบ้านก็สิเอาควายมาผูกนะคะ เพราะว่าควายนี่เขาบ่ค่อยกลัว แต่นิชาก็มีความสุขค่ะลมกำลังมาเลยนะคะลมโวยโวยค่ะ ที่ได้ยินเสียงรถเสียงเรือก็คือเพราะว่า ข้างบน ข้างบนนะคะตรงนี้วอยตอนเย็นๆนะคะ อากาศเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่ากลางวันฝนตกลิ้นมานะคะกับฤดูฝนเนาะค่ะ อากาศบางช่วงก็จะเย็น บางช่วงก็จะร้อน แต่ยามเย็นส่วนใหญ่มีแผ่นน้ำยาวใกล้สุดลูกหูลูกตานะคะ แล้วก็มีวัดนะแต่หญ้านั้นลงไปบ่ได้นะคะน้ำค่อนข้างลึกมากนะคะ อันตรายนะคะดิชากับภาพมาให้ชมนะคะ มีโลกสีเขียว สดชื่น ตรงหันนะคะกะซิมี ศาลามีโบสถ์นะคะ วัดวลีศิลารามนะคะบริยุ เอาบรรยากาศงามๆไว้ชมนะคะ ไปกับสตีกล้องแรงตีละครั้ง นี่นะคะ เป็นบรรยากาศยามเย็นๆที่มีความสุขและก็งดงามนะคะ มีแผ่นน้ำยาวใกล้สุดลูกหูลูกตานะคะ แล้วก็มีวัด ตรงขามกับวัดวารีศิลารามนะคะนี่นะคะ มีแผ่นหญ้ามีคุ้งน้ำแล้วก็มี วัดนะคะ นี่นะคะแม่ถึงสิบจ่าแห้งกะเริ่มคลายออกนะคะ อากาศเย็นลมวอยๆมาแล้วนะคะ มาชมบรรยากาศดีๆกันเลยค่ะ เป็นห่วยอ่างเก็บน้ำตรงนี้นะคะก็มีความสุขนะคะ มาชื่นชมด้วยกันค่ะบรรยากาศเก่าๆมาให้เบิ่งนะคะ แต่อยากให้ทุกคนชื่นชมแล้วก็มีความสุขไปด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะเห็นบ่คะ ก็อยากให้เห็นค่ะ บรรยากาศ สวัสดีค่ะดิชาพามาชมบรรยากาศอ่างเก็บน้ำวังหินนะคะมื้อนี้มาชมบรรยากาศสวยๆตอนเย็นๆหลังฝนตกปล่อยๆไปแล้วนะคะท้องฟ้าก็สิเริ่มคลายออก เขาบ่ค่อยกลัวน้ำนะคะ แต่อ้วนนี่เขาบ่ ผูกอยู่ค่ะ แต่ว่าลงเลิกบ่ได้เพราะว่าอ้วเขากลัวน้ำอยู่นะคะ เขาบ่ค่อยชอบน้ำปานใดนะคะ แต่ควายเขาสิลุยไปแต่เขาสิหูผู้บ่มีทะเลก็เอาแค่ห่วยเอาแค่แม่น้ำเล็กๆมาให้เบิ่งนะคะ แต่ก็ความสุขนะคะ นี่ก็คือความสุขคือกันนะคะ เวลามาเห็นน้ำเห็นโลกสีเขียวเห็นท้องฟ้านะคะ ก็มีความสุขนะคะดิชาก็อยากมาแบ่งปันนะคะนี่ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้นิชาเอาบรรยากาศตรงบริเวณอ่างเก็บน้ำวังหินมาให้ชมค่ะ ตรงบริเวณด่านที่นิชายืนอยู่นี่นะคะกับเป็นอีกมุมหนึ่งค่ะที่ได้มาชื่นชมบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ เวลาเครียดเวลาเหนื่อยเวลาอ่อนล้ากะสิ มาถ่ายแล้วก็เอามาชม ตรงบริเวณ หลายๆบรรยากาศนะคะนี่ค่ะ เป็นท้องน้ำเป็นวัดนะคะ นะคะก็มาชมด้วยกันนะคะนี่ค่ะ เห็นบ่คะ ข้างบนก็เป็นท้องฟ้านะคะนะคะ ก็มีความสุขนะคะดิชาก็อยากมาแบ่งปันนะคะนี่ค่ะ ไปกับสตีกล้องแรงตีละครั้ง นี่นะคะ เป็นบรรยากาศยามเย็นๆที่มีความสุขและก็งดงามนะคะ มองไปเหมือนเกาะนะคะ มองนะมองนะคะงดงามแง่งค่ะดิชาเอาบรรยากาศยามเย็นมาให้ชมนะคะแดดลมลมตกค่ะลมพัดโวย บ้านเฮาก็มีแค่นี้ล่ะค่ะนะคะ อีสานแถบบ้านนิชาบ่มีทะเลนะคะกับเบิ้งแม่น้ำเบิ้งหูนะคะก็มีความสุขนะคะนิชาก็อยากมาแบ่งปันนะคะนี่ค่ะบรรยากาศเก่าๆมาให้เบิ้งนะคะแต่อยากให้ทุกคนชื่นชมแล้วก็มีความสุขไปด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะเห็นบ่คะ ก็อยากให้เห็นค่ะบรรยากาศบรรยากาศเก่าๆมาให้เบิ้งนะคะแต่อยากให้ทุกคนชื่นชมแล้วก็มีความสุขไปด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะเห็นบ่คะ ก็อยากให้เห็นค่ะบรรยากาศ บ้านเฮาก็มีแค่นี้ล่ะค่ะนะคะ อีสานแถบบ้านนิชาบ่มีทะเลนะคะกับเบิ้งแม่น้ำเบิ้งหูสวัสดีค่ะนิชาพามาชมบรรยากาศอ่างเก็บน้ำวังหินนะคะมื้อนี้มาชมบรรยากาศสวยๆตอนเย็นๆหลังฝนตกปล่อยๆไปแล้วนะคะท้องฟ้ากะสิเริ่มคลายองค์ตรงหันนะคะกะสิมี ศาลามีโบสถ์นะคะวัดวลีศิลารามนะคะบ่ได้อยู่ เอาบรรยากาศงามๆไว้ชมนะคะ เสียงระฆังจากวัดวาลีได้ยินบ่คะอาจสิเป็นเสียงเบาๆนะคะเป็นเสียงระฆังค่ะตีกลองแรง นี่นะคะแถบบ้านนิชานะคะกสิมีแค่นี้ละค่ะที่เป็นแม่น้ำแล้วก็ถ้าเลยออกไปจากอำเภออื่นหรือตำบลอื่นก็สิเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะแต่มุมของนิชาก็สิประมาณนี้นะคะอากาศก็จะเย็นขึ้นนะคะก็มีแห้งอยู่ค่ะบ่ฮ้อนแห้งนะคะมื้อนี้นี่นะคะนิชาก็ไม่เบิ่งค่ะเอาบรรยากาศเดิมๆเพิ่มเติมคือความสุขที่มอบให้เพื่อนๆทุกๆคนนะคะตรงข้ามกับวัดวาลีศิลารามนะคะนี่นะคะมีแผ่นหญ้ามีคุ้งน้ำแล้วก็มี วัดนะคะนี่นะคะแม่ถึงสิบจ่าแห้งกะเริ่มคลายออกนะคะอากาศเย็นลมวอยๆมาแล้วนะคะ มาชมบรรยากาศดีๆกันเลยค่ะ ตรงหันนะคะกะซิมีศาลามีโบสถ์นะคะวัดวลีศิลารามนะคะบริยุค่ะที่ได้มาชื่นชมบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะเวลาเครียดเวลาเหนื่อยเวลาอ่อนล้ากะสิ มาถ่ายแล้วก็เอามาชมตรงบริเวณตรงข้ามกับวัดวลีศิลารามนะคะนี่นะคะมีแผ่นหญ้ามีคุ้งน้ำแล้วก็มี วัดนะคะนี่นะคะมองไปเหมือนเกาะนะคะมองนะ มองนะคะงดงามแง่งค่ะดิชาเอาบรรยากาศยามเย็นมาให้ชมนะคะแดดลมลมตกค่ะลมพัดโวยตรงหันนะคะกะซิมี ศาลามีโบสถ์นะคะ วัดวลีศิลารามนะคะบ่ได้อยู่เขาบ่ค่อยกลัวน้ำนะคะ แต่อ้วนนี่เขาบ่ ผูกอยู่ค่ะ แต่ว่าลงเลิกบ่ได้เพราะว่าอ้วเขากลัวน้ำอยู่นะคะ เขาบ่ค่อยชอบน้ำปานใดนะคะ แต่ควายเขาสิลุยไปแต่เขาสิหูว่าลึกหรือบ่ลึกนะคะ เขาสิลงพอประมาณนะคะ กินอิ่มพี่ตูพี่ตุ๋ยเลยทีเดียวนะคะนิชาก็เอาบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ มาชมน้ำกันนะคะ โอ้ยสวยงามเฮียงค่ะห้วยเบิ่งอ่างเก็บน้ำไปเนาะค่ะ ข้างหลังกับหญ้านะคะหญ้า แต่น้ำลึกนะคะ แถวนี้หญ้านะคะ บรรยากาศแถบนี้ก็จะประมาณนี้แหละค่ะแต่หญ้าน่ะลงไปบ่ได้นะคะน้ำค่อนข้างลึกมากนะคะ อันตรายนะคะดิชากับภาพมาให้ชมนะคะ มีโลกสีเขียว สดชื่นแน่ถึงสิบ่จ่าแห้งกะเริ่มคลายออกนะคะ อากาศเย็นลมวอยๆมาแล้วนะคะ มาชมบรรยากาศดีๆกันเลยค่ะ นะคะดิชาก็เอาไปชม อยากให้ชมนะคะ อยากให้ทุก ๆ ท่านได้ชม แล้วก็สดชื่นไปด้วยกันกับนิชานะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศสวยๆนี่นะคะ ผู้บบี้ทะเลก็เอาแค่ห้วยเอาแค่แม่น้ำเล็กๆมาให้เบิ่งนะคะ แต่กับความสุขนะคะ นี่ก็คือความสุขคือกันนะคะ เวลามาเห็นน้ำเห็นโลกสีเขียวเห็นท้องฟ้า แต่นิชาก็มีความสุขค่ะ ลมกำลังมาเลยนะคะ ลมโวยโวยค่ะ ที่ได้ยินเสียงรถเสียงเรือก็คือเพราะว่า ข้างบน ข้างบนนะคะต้องต้องขามกับ วัดวาลีศิลารามนะคะ นี่นะคะ มีแผ่นหญ้ามีคุ้งน้ำแล้วก็มี วัดนะคะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะมื้อนี้นิชาเอาบรรยากาศตรงบริเวณอ่างเก็บน้ำวังหินมาให้ชมค่ะ ตรงบริเวณด่านที่นิชายืนอยู่นี่นะคะกับเป็นอีกมุมหนึ่งห้วยเบิ่งอ่างเก็บน้ำไปเนาะค่ะข้างหลังกับหญ้านะคะหญ้า แต่น้ำลึกนะคะแถวนี้หญ้านะคะ บรรยากาศแถบนี้ก็จะประมาณนี้แหละบรรยากาศเก่าๆมาให้เบิ่งนะคะ แต่อยากให้ทุกคนชื่นชมแล้วก็มีความสุขไปด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะเห็นบ่คะ ก็อยากให้เห็นค่ะ บรรยากาศ คือตรงบริเวณฝั่งทางลาดย่างทางกลับบ้านนิชาเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นทางกลับบ้านนิชามองไปตรงขามก็สิเห็นเป็นวัดวาลีศิลารามนะคะ เป็นห้วยอ่างเก็บน้ำตรงนี้นะคะ ก็มีความสุขนะคะ มาชื่นชมด้วยกันค่ะแถบบ้านนิชานะคะก็สิมีแค่นี้ละค่ะที่เป็นแม่น้ำแล้วก็ถ้าเลยออกไปจากอำเภออื่น หรือตำบลอื่นก็สิเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ แต่มุมของนิชาก็สิประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆทุกๆคนกะอย่าเพิ่งเบื่อนิชานะคะนิชาก็เอาแบบปัญหานิชาเป็นทางลาดย่างเป็นถนนลาดย่างนะคะ ลงมาก็เป็นอ่างเก็บน้ำบ่อยๆตอนเย็นๆนะคะ อากาศเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่ากลางวันฝนตกลิ้นมานะคะกับฤดูฝนเนาะค่ะ อากาศบางช่วงก็จะเย็น บางช่วงก็จะร้อน แต่ยามเย็นส่วนใหญ่สวัสดีค่ะนิชาพามาชมบรรยากาศอ่างเก็บน้ำวังหินนะคะมื้อนี้มาชมบรรยากาศสวยๆตอนเย็นๆหลังฝนตกปล่อยๆไปแล้วนะคะท้องฟ้าก็สิเริ่มคลายออก คือตรงบริเวณฝั่งทางลาดย่างทางกลับบ้านนิชาเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นทางกลับบ้านนิชามองไปตรงขามก็สิเห็นเป็นวัดวาลีศิลารามนะคะไปหลายบรรยากาศนะคะนี่ค่ะ เป็นท้องน้ำเป็นวัดนะคะ นะคะก็มาชมด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะ ข้างบนก็เป็นท้องฟ้านะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆทุกๆคนกะอย่าเพิ่งเบื่อนิชานะคะนิชาก็เอาแบบไปนะคะก็มีความสุขนะคะนิชาก็อยากมาแบ่งปันนะคะนี่ค่ะอยู่ตั้งเกาะบ่ได้อยู่ตรงเกาะกลางน้ำนะคะมีแผ่นดินเชื่อมถึงนะคะนิชาเอาบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะมาให้ชมนะคะตอนเย็นๆแดดลมล่มตกหลังฝนตกแล้วนะคะคนละมุมกับก่อนหน้าที่นิชาพามาชมนะคะเพราะทางนั้นเป็นทางสวนสาธารณะนะคะแต่ว่าทางนี้เป็นทางถนนลาดยางนะคะมองไปทางฝั่ง